วัดพระธาตุเขาน้อย ตำบล ดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านจ้า ว้าว พระนเรศวรจ้ะ เราไปทางนี้ พระธาตุเขาน้อยจ้ะ พระอธิการ อินสวน อุตตมสาโร ดอกสาระ สวยไหมสวยไหม โอ้ my god ทางลง <laughs> ทางลงตอนลงพอได้ แต่ว่าตอนขึ้นไม่น่าจะขึ้นไหวจ้ะ เราไม่ลงดีกว่า โอ้สูงมาก ทางลงสูงมากจ้ะ นั่นก็คือเมืองน่าน เราเดินไปดูจุดชมวิวด้วยจ้า ว้าว วิหารพระเจ้าทันใจ โอ้ย ขอให้รวยจ้ะ ขอให้รวยทันใจ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ต้องถ่ายตรงนี้นะ
เหรอ
โอเคหันกล้องมาได้
นี่
แค่เห็นเมืองนี่แหละไม่มีอะไรสวยหรอก
พระพุทธมหา อุดมมงคล นันทบุรีศรีเมืองน่านชื่อยาวค่ะ นี่เมืองน่าน บิ๊กซีอยู่นู่น โอ้
บ้านเองอยู่ตรงไหนวะ ฮะ
ตรงนี้
เห็นวิวมุมสูง
ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วบ้านเราอยู่ทางไหน
บ้านเราขึ้นไปโน่นสิ
แล้วทำไมบิ๊กซีมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ก็บิ๊กซีอยู่ตรงนี้ก็มาตรงมาถึงขึ้นเสนียนก็เลี้ยวขวาขึ้นบ้านเรา
เอาบ้านบิ๊กซีมัน
เราไม่ได้พาฝรั่งมาด้วย เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าถ้าคู่รักมาด้วยกัน <laughs> จะได้แยกทางกัน แฟนเราก็เลยไม่ยอมมาด้วย แฟนเราก็ไม่มา แฟนของเพื่อนก็ไม่มา เขาบอกไม่เอา <laughs> เขาเป็นฝรั่งนะ แต่เขาก็เชื่ออยู่นะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ไม่มาดีกว่า เขาก็เลยให้เรามากับเพื่อนสองคน เพื่อนกันไม่เป็นไรจ้ะ แต่คู่รักที่มาด้วยกัน ส่วนใหญ่จะได้เลิกลากันอะไรประมาณเนี้ย เสียงรถวิ่งอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ โอ้ สูงมากจ้ะ เราอยู่บนเขา ค่อนข้างสูง นู่น มีคล้ายๆเป็นพระพุทธรูปอยู่ไกลๆนู่นน่ะ ก็จะประมาณนี้จ้า เขามีอันนี้ มีไม้ให้เคาะ แล้วไม่ได้มีป้ายห้ามเคาะ ขอให้โชคดีจ้า เดี๋ยวกลับแล้วจ้ะ ก็มีแค่ตรงนี้แหละ มองเห็นวิว มองเห็นวิวของเมืองน่าน วิหารพระเจ้าทันใจ ไปกราบสักแป๊บก่อนนะจ๊ะ กราบแล้วจ้า ขอให้รวยทันใจจ้า ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วจ้ะ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ นี่ไก่จริง อันนี้ไก่รูปปั้นจ้ะ งดงาม ไก่งามๆทุกตัวเลยจ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า